สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอฮานอยกาชาดนะครับฮานอยกาชาดของวันที่แปดนะครับแปดกรกฎาคมมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะอันนี้ก็เป็นวันพุธนะครับสีเขียวสีเขียวนำโชคนำสิ่งดีๆให้ทุกๆท่านนะครับก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะครับทุกคลิปทุกคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดติดใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับอ่ะมาชมกันเลยนะสี่ห้าหกนะครับเน้นที่สี่กับห้ารองหกนะ อ่า สี่แปด สี่แปด ห้าแปด อ่า มันต้องเอาออกอีกแถวนึง อ่ามันจะหาย สี่เก้า ห้าเก้า สี่ศูนย์ ห้าศูนย์ สี่หนึ่ง ห้าหนึ่ง สี่หก ห้าหก สี่ห้านะครับกันไว้นะครับเด่นเป็นนี้นะครับ ที่จริงนะครับเราเน้นที่ไหนใครเน้นที่ห้าตามเคยละ ก็ช่องนี้จะเน้นแต่เลขที่อ่า แล้วมันก็หนีไปออกเลขคู่อยู่เรื่อยเลย อ่าครับ ครับโอเคนะครับอันนี้ชุดเจาะชุดวินลูดวิ่งนะครับลูดวิ่งนะ อันเน้นที่ห้าแล้วก็ห้าไปใช้นะครับอืมครับ โอเคครับเรียบร้อยแล้วฮานอยกาชาด แคปหน้าจอไว้เก็บเอานะครับประมาณนี้นะครับ เก็บเอาเลยทุกตัวเลยนะครับ อืม อืม อ่ะเก็บเอาแล้วครับทันอยู่นะครับขอบพระคุณมากๆนะครับขอให้ทุกท่าน โชคดีโชคดีเฮงๆนะครับ ออกสี่โมงเย็นพร้อมๆกันกับเลยฮานอยเฉพาะกิจนะอ่าประมาณนี้นะครับลุ้นๆกันครับโชคดีครับ